สวัสดีครับ ผมมหาเชฟมาแล้วครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวแบตเตอเลี่ยนครับผมวันนี้ยาวมากเลยนะครับ มาดูนะครับซื้อมาสดๆร้อนๆนะครับแบตเตอเลี่ยนรุ่นนี้นะครับจัดโปรโมชั่นเหลือแค่สามร้อยกว่าบาทนะครับเอาแกะกล่องรีวิวพร้อมๆกันเลยนะครับดูข้างในมีอะไรบ้าง ชื่อว่าแบตเตอเลี่ยนGEMMEIนะ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะ Gemei หนึ่งเก้าเก้าห้านะ โอ้โหอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับกล่องออกมาแล้วครับนี่ ก็คือ Gemei นะครับ หนึ่งเก้าเก้าห้านะครับรุ่นมันนะครับ สามารถชาร์จไฟได้ สามชั่วโมงใช้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับ Gemei หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับจอแสดงผลนะครับ เป็นระบบนี่ครับ มีตัวเลขให้ดูด้วยครับว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะครับ อย่ารอช้าแกะกล่องรีวิวกันเลยนี่นะของแท้ต้องอย่างนี้นะครับ Gemei หนึ่งเก้าเก้าห้า ราคาจัดโปรสามร้อยกว่าบาทนะครับผมซื้อใน Lazada มา ผมจะบอกให้นะครับ ถ้าอยากได้ก็กดลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับแค่สามร้อยกว่าบาทแต่ว่าโอ้โหไฮโซมากดูข้างในกล่องนะครับ กล่องแพ็คเกจจิ้งนี้ดีมากเลย ราคาเนี่ยเป็นพันนะครับเนี่ยจัดโปรช่วงนี้เฉยๆครับ ซื้อกับลิงก์ของผมนะครับลดให้อีกนะครับอย่าลืมเก็บคูปองด้านล่างครับ แล้วก็ลิงก์ข้างล่างนะครับ ดูข้างในนะครับมีอะไรมาบ้างนะครับ นี่ ที่รองผมนะครับใส่แบตเตอเลี่ยน แล้วก็ที่ชาร์จไฟ นะครับ แล้วก็แบตเตอเลี่ยนนี่ กล่องก็อย่างดีมีหวีอันนี้เขาเรียกหวีใช่ไหมเนี่ยอะไรเล็กๆเนี่ย <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร น่าจะหวีนะหวีผมเนี่ย
อืม วีขัดแปรง
หวีขัดแปรงเหรอโอ้โหเขาขัดแปรง เราก็บ้านนอกบ้านนอกไม่เคยซื้อมาใช้อันนี้น้ำมัน น้ำมันหยอดเนี่ยครับแบตเตอเลี่ยนเนี่ย นี่นะครับ อีกร้านหนึ่งนะครับจัดโปรโมชั่นหกร้อยกว่าบาทแถมพักทุกอย่างเลยครับทั้งมีกรรไกรตัด พวกสับอะไรเนี่ยมีลิงก์อยู่ข้างล่างลิงก์อยู่ข้างล่างครับ วันนี้จะมาทดลองให้เห็นเลยนะครับเนี่ย ผมผมเนี่ยยาวๆอยู่ผมซื้อมางานนี้โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ช่างคู่ใจก็มานี่นะครับแบตเตอเลี่ยน มีอย่างเดียวนี่ลองอย่างดีนะครับนี่ที่เขาแถมมา ใช้ยังไงเนี่ยไม่เคยใช้นะเนี่ย แกะยังไงเนี่ยเอ้ยโอ้โหหลุดเลย นี่ ดูว่า มันจะมีไฟไหมที่ซื้อมาใหม่ๆครับ โอ้มีไฟสั่นด้วยครับ แบตเตอรี่มี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โหอย่างดีเลย นี่นะครับ มาพร้อมไฟเลยนะครับเนี่ย โอ้โหมีด้วยนะครับ มีสองจังหวะนะครับจังหวะการเร่งนี่เขาบอกให้หยอดน้ำมันจักรด้วยเพราะงั้น อ่าหยอดน้ำมันแบตเตอเลี่ยนด้วยโอ้ อย่างนี้ก็มันมีที่รองหวีมีที่รองหวีนี่ กี่อันนะครับที่รองแบตเตอเลี่ยนมันนะ จะมีกี่เบอร์ครับดูก่อนครับอือหือ อันนี้เบอร์หนึ่งใส่ได้นะ ใส่ยังไงเนาะเนาะโอ้ มันนอกมันนอก นี่โอ้โห อย่างนี้แจ่มเลยนะครับมีสี่นะครับ มีสี่เบอร์นะครับผมชอบทรง skinhead นะจะให้คนตัดให้เลยเนี่ยง่ายๆวันนี้จะได้ส่งมาอะไรมีสี่เบอร์ครับ ที่ผมใส่เมื่อกี้นี่นี่นะครับ แบบยาวแบบสั้นเอาขนาดไหนก็แล้วแต่คุณ ถ้าประมาณนี้ก็พอดีสำหรับผมนะผมชอบอย่างเงี้ย เสียงดูครับฟังเสียงดูนะครับแบตเตอรี่วันนี้ ฟังอีกหน่อย อ่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับมันจะขึ้นตัวเลขด้วยนะครับเนี่ย ก็คือไฟสองจังหวะ อันนี้ความเร็วอีกหน่อย อ่าดีดีดีครับ ผมนะครับต้องลองดูนะครับว่าตัดผมออกมาแล้วเป็นยังไงเครื่องดีนะครับดูแล้วเครื่องดี ราคาสามร้อยกว่าบาทน่าจะคุ้มนะครับอ้าว สิ่งที่มาก็มีคู่มือในการใช้ด้วยนะครับรับประกันนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลิงก์ข้างล่างครับ แนะนำให้นะครับ ร้านนี้ครับเดี๋ยวจะมาดูนะครับ ผมจะมีช่างคู่ใจตัดผมให้ไปดูกันก่อนครับว่าจะเป็นยังไงทรงแบบ ขอแบบเท่ๆหน่อยนะครับ ไปดูครับ หันข้างนะ หยอดน้ำมันกัน อืมตัดดีนะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้ารักกันแน่ฝากกดติดตามและกด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ